สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับรายการ Favorite Movie เรื่องนี้ที่รักค่ะ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่2สำหรับ Favorite Movie นะคะ ก็คือจะให้คนแบบมาแนะนำหนังที่ตัวเองชอบอะไรอย่างนี้ แล้วก็คนที่เข้ามาดูก็เพราะว่าไม่รู้จะดูเรื่องอะไรแบบหาหนังเรื่องใหม่ๆมาดูอะไรเงี้ยค่ะ EP นี้เราก็มีแขกรับเชิญ คนใหม่ก็คือเอมนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะเอมค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้
สบายดีค่ะงานเยอะนิดนึงเหนื่อยนิดหน่อยแต่พอใช้ชีวิตได้
จริงเหรอ วันนี้
ไม่จริง
อ้าววันนี้มีเรื่องอะไรมาแนะนำสาม
วันนี้นะคะมี3เรื่องที่ชอบมากก็คือหนึ่งเลยก็คือ Avenger Endgame ทุกคนน่าจะแบบเคยได้ยินกันอยู่แล้วแหละมันดังมากสองนะคะก็คือซีรีส์เกาหลีเป็น 25 21 เรื่องสุดท้ายก็คือเป็นหนังเก่าแล้วแหละเป็นแบบ High School Thing I Hate You About เอ๊ะ
I hate about you
10 Thing I Hate About You เอาใหม่นะคะหนึ่งสองสาม 10 Thing I Hate About You ค่ะ
อันนี้ถูกไหมวะ
ถูกแล้ว
โอเคโอเคเรื่องแรกเลยAvengers Endgame เป็นไงทำไมถึงชอบเรื่องนี้
เพราะว่าเป็นติ่งมาเวลและเรื่องนี้มันเหมือนแบบรวมทุกตัวละครที่ชอบไว้อยู่ในเรื่องเดียวก็เลยชอบมากเลย
แกชอบตัวอะไรเป็นพิเศษ
Spider-Man
โอ้ยปีเตอร์ เนื้อเรื่องมันประมาณยังไง Avengers Endgame
ก็จะเป็นเรื่องของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ทุกๆคนมารวมตัวกันเพื่อจะสู้กับวายร้ายที่มาจากนอกโลกก็คือไอ้มันม่วงจะต้องรวบรวมอัญมณีมาดีดปิ้งเพื่อให้ทุกคนกลับมา คือมันจะเป็นภาคต่อของ Avenger Infinity War ก็คือถ้าจะดูต้องดู Infinity War ก่อน แล้วก็ค่อยมาดู Endgame ก็จะเข้าใจมากขึ้น
เผื่อใครไม่รู้ไอ้มันม่วงชื่อธานอสในเรื่อง
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> คุณมีอคติกับมันหรือเปล่า คุณก็เลยตั้งชื่อมันแบบนี้เรื่องที่สองคือเรื่องอะไร
เรื่องที่สองคือ 25 21 เป็นเรื่องของพระเอกกับนางเอกที่อายุค่อนข้างที่จะห่างกัน เขาเจอกันในช่วงที่มันเป็นวิกฤต ถ้าบ้านเราก็จะเรียกว่าวิกฤตต้มยำกุ้ง
อ๋อฮะ
เพราะวิกฤตเนี้ยมันเลยทำให้พระเอกบ้านล้มละลาย เลยต้องมาอยู่ในชุมชนเดียวกับนางเอกอยู่ละแวกนั้นแล้วแบบว่าเห็นหน้ากันแล้วก็มีแบบมีปฏิสัมพันธ์เริ่มแรกมันก็ยังไม่ใช่ความรักมันก็จะเป็นแบบว่าเจอกันเหมือนเพื่อนเหมือนพี่น้องอะไรอย่างนี้ไปก่อนแล้วมันก็จะมีช่วงที่หายกันไปช่วงที่กลับมาเจอกันจนเหมือนเขารู้ใจตัวเองว่าแบบชอบกัน
อ๋อ เขาเรียนด้วยกันหรือเปล่า
ไม่ค่ะเขาแบบอายุห่างกันแล้วเหมือนพระเอกแบบเหมือนบ้านล้มละลายปุ๊บก็แบบไม่มีเงินเรียนต่อก็เลยต้องมาทำงานแถวบ้านนางเอก
อ๋อ ไม่เคยเห็นแต่ว่าเราไม่เคยคิดจะกดเข้าไปดูเลย
ต้องดูนะคะนางเอกเป็นนักกีฬาฟันดาบด้วยเท่มาก
เดี๋ยวเลย แล้วเรื่องสุดท้ายเรื่องที่สาม
10 Things I Hate About You ค่ะ เป็นเรื่อง high school เป็นหนังเก่าแล้วแหละ เก่ามากแล้วด้วย
ของประเทศอะไร
อเมริกันเปล่านะ
อ่า เอ้ยทำไมไม่ทำกันบ้านอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไทยแน่ๆแหละ เออมันก็จะเป็นเรื่องของ พระเอกมันจะแนวแบบห้าวๆแบบจิตๆหน่อย แล้วเหมือนมีคนมาจ้างให้พระเอกอะไปจีบนางเอก ซึ่งนางเอกอะมีน้องสาวคนหนึ่งที่แบบฮอตเลยอะไอคนที่มาจ้างพระเอกก็คือแอบชอบน้องสาวนางเอกอยู่ก็เลยแบบว่าเหมือนกฎที่บ้านนางเอกก็คือน้องสาวจะเดทได้พี่สาวต้องเดทด้วย และนางเอกมันก็เป็นคนแบบเหมือนพระเอกอะแบบห้าวๆแบบจิตๆหน่อยก็เลยแบบไม่มีคนมาจีบอะไรอย่างเงี้ยไอ้ผู้ชายคนนั้นเลยต้องไปจ้างพระเอกให้มาจีบเพราะว่าโอเคถ้านางเอกออกเดทน้องมันก็จะได้ออกเดทกับไอ้คนนั้นอะไรอย่างนี้มันก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวขึ้นมาจะมีดราม่านิดนึง
อ๋อ เดี๋ยวลอง search ดู เอ้ยผมยาว
ใช่ใช่รอนะ
เซอร์เซอร์ แล้ว จุดที่ประทับใจทั้งสามเรื่องเอาเรื่องแรกก่อน Avenger Endgame ชอบตรงไหน
จุดที่ประทับใจซีน
อ่า
ชอบซีนเกือบสุดท้ายเลยมันเป็นซีนที่เหมือนแบบ ความหวังมันแบบกำลังจะดับลงเป็นซีนที่แบบว่าจะแพ้แล้วอ่ะคืออันนี้ spoil นิดนึงนะคะในเรื่องอ่ะมันจะเป็นแบบว่า
อันนี้ มัน spoil ปะ
เหมือนอะฮีโร่ครึ่งหนึ่งถูกแบบสลายไปที่ธานอสดีดนิ้วในภาพ Infinity War แล้วเหมือนแบบมันเหลือฮีโร่แค่ครึ่งเดียวเพื่อต่อสู้กับเหล่าร้ายเป็นพันเป็นหมื่นอ่ะมันเลยทำให้แบบ ความหวังมันไม่มันแบบมันสู้ไม่ได้อ่ะมันไม่เหลือแล้วจนแบบว่าอยู่ดีก็มีเสียงขึ้นมา ว่าแบบเออแบบว่ามาช่วยแล้วแล้วก็มีวงไฟของ Doctor Strange โผล่มาและทุกคนก็โผล่มาจากด้านหลังแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบโอ้ว้าว มันตราตรึงใจมาก
คือ Doctor Strange เป็นคนพาพวกนี้กลับมาเหรอ
ใช่
เขาใช้อะไรนะ ย้อน ใช่ไหมเขาอะไรสักอย่างไอ้อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยเออเออเออ
ใช่ใช่อันเนี้ยเออไอวงไฟเหลืองๆอะ
ใช่แล้วเขาก็ย้อนเวลาใช่ไหมว่าอะไร
ไม่มันเหมือนกับว่าคือก่อนหน้าที่จะถึงฉากเนี้ยมันมี เหล่าฮีโร่รวบรวมอัญมณีได้แล้วแล้วเหมือนแบบดีดปุ๊บ เหมือนแบบทุกคนกลับมาแล้วแต่ว่ามันอยู่ต่างที่กันอยู่ Doctor Strange เป็นคนแบบรวบรวมจากทุกที่โผล่มาในที่เขาทำสงครามกัน
อ๋อ อ๋อ get ชอบแบบชอบความแบบกลับมา reunion ใหม่ว่าแบบว่าโดนทำลายล้างไปหมดแล้วแต่ว่าแบบไม่มีหวังแล้วอะแต่ว่าสุดท้ายแบบกลับมาได้หมดแล้วก็เอาชนะ
ใช่ ใช่ เหมือนจังหวะนั้นคนดูลืมไปแล้วอะว่าแบบฮีโร่พวกนั้นหายไป
เออว่ามัน คือคิดว่าแบบตอนเราดูแล้วก็แบบที่แบบเขาไม่กลับมาหรอก กลับมาไม่ได้หรอกยังไงก็ไม่กลับมาแล้วอะคือมันจบแล้วอะ
ใช
แต่พอ่กลับมา ขนลุก
โอ้มันตราตรึงใจมากชอบไปดูนะคะ
แล้วก็เรื่องที่สอง
25 21 นะคะซีนที่ชอบเป็น ซีนที่อันนี้จะไม่เกี่ยวกับพระเอกเป็นซีนที่นางเอกกับเพื่อนนางเอกต้องมาแข่งฟันดาบกันเองคือนางเอกกับเพื่อนนางเอกเหมือนเขาเรียนมาด้วยกันแล้วเหมือนแบบก็แยกย้ายเขาเรียกอะไรคนละสังกัดฟันดาบอะ
อ๋อ
แล้วเหมือนแบบต้องมาแข่งกันเอง แล้วก็เหมือนแบบนางเอกเป็นฝ่ายชนะแต่พอแบบแทนที่จะแบบเข้าไปคนอื่นคนแบบดีใจตัวเองชนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ความจริงก็คือแบบเปิดหน้ากากฟันดาบเขาจะมีหน้ากากเปิดหน้ากากออกมาก็คือแบบต่างฝ่ายต่างร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
ต่างว่า
แบบเขาไม่ได้อยากสู้กันตั้งแต่แรกแต่เขาต้องมา แข่งกันเองอะ
เขาเป็นเพื่อนสนิทกันเหรอ
ใช่เขาเป็นเพื่อนสนิทกัน
ก็คงไม่มีใครเออมันแบบมันไม่มีใครแบบคือผลไม่ว่าใครจะแพ้ชนะคือผลมันทำร้ายทั้งสองฝ่ายอยู่แล้ว
มันดึงอารมณ์มาก เออ ใช่
ก็เลย ซีนน้ำตา
ใช่แล้ว
แล้วเรื่องสุดท้าย เทนติง
Ten things I hate about you <laughs> ซีนที่ชอบเป็นซีนเกือบสุดท้ายแหละเป็นซีนหลังจากที่นางเอกรู้ความจริงว่าพระเอกโดนจ้างให้มาจีบ มันจะเป็นซีนที่เหมือนแบบอยู่ในคลาสเรียนคือพระเอกกับนางเอกเรียนคลาสเรียนเดียวกันเป็นซีนที่ เหมือนเขาจะให้ออกไปพูดอะไรหน้าชั้นสักอย่างหนึ่งนี่แหละนางเอกก็ออกไปพูดและคำที่นางเอกพูดมันแบบโดนใจมากมันแบบว่า ฉันเกลียดท่าทางการขับรถของคุณอะไรอย่างเงี้ยแบบฉันเกลียดเวลาคุณทำให้ฉันหัวเราะและเกลียดกว่าเวลาทำให้ร้องไห้
อืม
แบบฉันเกลียดเวลาที่คุณไม่โทรมาเกลียดเวลาที่คุณไม่อยู่ใกล้ๆและยิ่งเกลียดกว่านั้นเพราะว่าฉันไม่เกลียดคุณเลย
เอาคือพยายามแบบเราแบบพูดความในใจทุกอย่าง
ใช่พูดความในใจให้พระเอกฟังว่าแบบ ฉันเกลียดว่ะแต่สุดท้ายก็คือฉันเกลียดตัวเองมากกว่าที่ฉันไม่สามารถเกลียดเธอได้
เออเออที่ยังชอบเออ ตอนแรกนึกว่าจะบอกว่า I have water
<laughs>
ทุกคนพูดเหมือนกันหมด
เจ็บ
แล้วอย่างแบบว่าอย่างนี้มีแบบหนังแนวอื่นที่ชอบดูไหมอะ
ถ้าที่ชอบดูบ่อยๆจะเป็นพวก romantic comedy
เช่น
เช่นอะไรดีนะไม่ได้คิดไว้ด้วย
แนะนำ อ้าว คือที่ชอบที่แบบแล้วมีเรื่องที่แบบดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อไหม
แฮร์รี่พอตเตอร์ก็ชอบนะแฮร์รี่พอตเตอร์ก็จะแบบไม่ได้โรแมนติกแต่ว่ามันเป็นแฟนตาซีอะไรอย่างเงี้ยจะชอบแบบเวทมนต์
อืม แน่นอนเออ
อะไรที่มันแบบไม่บู๊อ่ะไม่บู๊มาก
มันเป็นหนังแบบ20 กว่าปีที่แล้วแต่เรารู้สึกว่าเขายังเขาทำถึง
ใช่
แบบว่าเขาคิดได้ไงแบบว่าชื่อเมืองชื่อแบบอะไรต่างๆในโลกเวทมนต์ด้วยนะไม่ใช่แบบ
มันอินอ่ะยิ่งดูยิ่งอิน
คือแบบว่า เรารู้สึกว่าเหมือนมันมีอยู่จริง แล้วสุดท้ายนี้ก็คืออยากให้แบบแนะนำหนังแบบช่วงนี้ที่มีหนังเข้าใหม่อยากดูเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหม
ถ้าช่วงนี้นะคะอยากดูเรื่องเป็นหนังไทยหนังผีไทยเรื่องเหมยไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าเพราะว่าปกติเป็นคนที่ไม่ดูหนังผีเลยเป็นคนกลัวผีมากแต่พอ teaser เรื่องนี้ออกมารู้สึกว่าแบบเอออยากดูอะแล้วก็มันจะเกี่ยวกับโนราอะไรนี้ด้วยรู้สึกว่ามันมีความน่าติดตามเพราะว่าเราจะได้รู้ประเพณีของเขาด้วยเป็นหนังผีด้วยและยิ่งทำให้แบบท้าทายอยากดู ค่ะ
ของแบบภาคใต้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็สุดท้ายก็อยากให้เอมฝาก ช่องทางการ ติดต่อหรือว่าติดตาม ได้
ค่ะก็ IG นะคะนันทิการ _nba nantikan_nb A
อืม
ค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ก็ทุกคนมีเรื่องอะไรที่สนใจและอยากแนะนำให้เรามาดูตามก็แนะนำกันเข้ามาได้ค่ะ สำหรับนี้ก็สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย